สวัสดีครับผมมาผมมาพอกันคือเราครับ หลังจากที่กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เวลาประโคนนมแข็งนะครับ เหมือนเดิมครับผมที่เก่าเวลาเดิมนะครับ ที่ร้านนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับเป็นบรรยากาศภายนอกก็ ครึมๆนะครับ ตอนนี้ก็สามโมงเศษๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามโมงเศษๆแล้วนะครับ ผมบรรยากาศมืดนะครับฝ่าหลัวนะครับ อายฝนลงมาครับผม ฝนที่ตกนี่แหละครับ แต่ว่าสิลงย่ำใดนั่นนะครับ ตกมาย่ำใดนั่นนะ มื้อนี้ก็ กับข้าวตอนเช้าก็อ่อมเนื้อนะครับ มื้อนี้ได้กินอ่อมซี้นกันครับมื้อนี้ แซ่บไปจนตามกันครับอ่าผู้ป่วยบางท่านก็ กินบ่ได้นะครับนะบางท่านก็กินได้บางท่านก็กินบ่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามีโรคประจำตัวนะครับ เพิ่นห้ามนะครับ หรือเพิ่นคลั่มของเพิ่นเอง ก็แล้วแต่ครับอ่า บ่กินเป็นดีครับเพราะว่าเจ้าของกินบ่ได้อย่าฝืนครับ ดีแล้วครับถนอมร่างกายเจ้าของ สิได้อยู่กับลูกกับเมียดนๆ <laughs> สิได้อยู่กับลูกกับผัวดนๆ <laughs> นี่ครับ เป็นบรรยากาศภายในห้องพักครับพี่น้องเลย ก็สิเป็นแนวนี้นะครับ ผู้ใดได้เข้ามารักษาก็สิ ได้เฮ็ดคือเพิ่นนี่แหละครับ ได้นอนแช่น้ำแข็งเล่นอยู่นี่นะครับ <laughs> เออเพิ่นก็สิได้นอนแช่น้ำแข็งเล่นนี่นะครับ ก็สินอนแช่น้ำแข็งเล่นเนบเอดเลดจังซี่แหละครับนี่ นี่ เอาหัวเตือนหัวเตือนอยู่นี่เปิดพัดลมใส่หูเจ้าของกับปานนั้นเลยครับ โอ้ยผมเกิดมาหัวแต่เห็นนี่ล่ะ
มันฮ้อนมันฮ้อน
แล้วว่ามันฮ้อนนะครับ เป็นกัดรูปร่างเพียวลมซะด้วยนะ เออ เรื่องของเรื่องนะครับบ่ว่ากันครับเอาตามสบายครับว่าจะหามาอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ โอ้ย
ที่เห็นบอกก็ซื้อแต่ว่าหมุนเป็นนาฬิกา
<laughs> เราหลับหลับง่ายง่ายเลยครับว่าง นั่งบอกกันนี่เผลอๆแล้วหลับก่อนเลยครับ
ขับเพื่อนจะหัก
อืม เป็นคนหลับง่ายครับ หลับง่ายหลับดีดี ยังแต่มามือแรกเด้อพี่น้องเอ้ยหลับเบิดมือเบิดเว้นครับ โอ้ยขับรถนั่งรถมาแต่ไกลครับ แหลมฉบังพุ่นนะครับบ่แม่นไกลๆนะครับออกมาตอนกลางคืนนํครับ ก็สิมาฮอดลำปลายมาศนะครับมากัน นอนครับความดันพองกันบัดนี้ นอนเบิดมือเบิดเว้นครับจนพากันสงสัยเราเป็นหยังแล้ว เพราะว่าละเมื่อยครับพี่ปูมาถาม ผมก็เลยว่าละเมื่อยครับแล้วนั่งรถมาย่ำคืน <laughs> มาเพิ่นกะ มานี่เพิ่นก็ได้ บี เอ็ม คันหนึ่งเลยครับคู่ใจดีขี่อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ เขา บี เอ็ม ให้ครับ <laughs> เขา บี เอ็ม ให้คันหนึ่งเขาก็ให้ขี่ไปหาคุณหมอนะครับ บัดออกมาบัดทีมรถสลับบัดนี้ยางออกมาเสยโอ้ย ก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆครับนะ เพิ่นดีขึ้นแล้วเพิ่นก็โทรเอาน้องเพิ่นมานำได้ครับเพิ่นน่ะนอนข้างๆกันนั่นล่ะ <laughs> นอนข้างๆกันนั่นล่ะอันก็เส้นหลุดแล้วนะครับเขารักษาทีเดียว บ่มีหยังแล้วครับ อืมมันมันตึงนะครับเส้นมันหลุดมันก็ได้มีอาการตึง แล้วกล้ามเนื้อจะกลับมาเต็มปกติ มันก็จะหาย แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาฟื้นฟูแน่ครับ เพราะว่าจะก็เป็นมาโดนเติบเนาะ เว้ยเฮ็ดจัดปัดทีเดียวมันกับ คือนะ ใจสามมือหายก็โอ้ยก็เป็นไปบ่ได้
ยี่สิบปีแล้ว
เออให้เกียรติโลกที่เจ้าของเป็นสะสมมาตั้งหลายปีนี่ที เป็นมาตั้งบ่แม่นน้อยๆปี
ยี่สิบก็
เออ เมืองเพิ่นมามือเดียวเข้าหาหมอ